ตัวนี้ก่อน อย่าหลุดโฟกัส อ้าว ตายห่าเอง พายุทะเลทรายกำลังจะเข้าเหรอ ทำไมเสียงลมมาจังวะ จะทำลายบ้านพวกมึง โดนบ้างไหม โดนบ้างไหมวะ โอ้ยโดน ถ้าโดนแล้วมันจะวิ่งมาครับ เดี๋ยวรอจังหวะใกล้ๆ ยิงไปอีกหนึ่งดอก แล้วก็ น่าจะตายนะ หมดนะ ยิงหมดหมู่บ้านได้นะครับ ดูดิ เหลือตัวเดียวแล้วอะแสดงว่ามันเฝ้ายามกันอยู่หลายตัวจริงๆ หมู่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ผมจะได้ยึดหมู่บ้านออกสักที เหลือตัวเดียวจริงเปล่า ถ้าเหลือตัวเดียวผมจะเดินไปลุยแล้วเนี่ย มาดิวะ ทำลายหมู่บ้านพวกมึงให้หมด เรานี้ก้าวร้าวจริงเลย ออกบอกพวกกูอยู่ดีๆมึงมาทำไม ไอ้พวกชอบลุกลานชาวบ้าน หลวงไข่นี่เอง ชอบลุกลานชาวบ้าน อันนี้ทำลายได้ไหม แทนนิ่งแล็กเนี่ย ไม่ได้ว่ะ ต้องวางโต๊ะก่อน อ้าว ไม้ไม่พอ โหล งั้นก็ทำลายซะ ก็วางโต๊ะ ทำลายบ้านมัน ทำลายหมู่บ้านมัน ทำลายซะ ไม่ต้องอยู่ หมู่บ้านนี้เป็นของหลวงไข่แล้ว ฮ่าฮ่า Let's go สรุปว่าเราเคลียร์ได้หมดนะครับ หมู่บ้านนะครับ This is my home โอ้ยต้นเฟลกว่ะ วัสดุใหม่เนี่ย มันอยู่ในหมู่บ้าน กอบบินนี่เอง ว้าว คือเกมมันสนุกกับอย่างเงี้ย คือการที่เราได้เจอสิ่งใหม่ครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ที่มันทำให้เราลงไปสวัมเพื่อไปฟาร์มของเนี่ย คือมันทำให้เกมหมดสนุกไปเลย นะครับ มันไม่ควรทำอย่างนั้นเลย เอาของหนักไว้ก่อน ไม่เอา นั่นแหละ คือแทนที่จะให้เรามาลุยตรงนี้ไปเลย กลายเป็นให้เราไปฟาร์มที่เก่าอะไรเงี้ย เพื่อ มันไม่เป็นผลดีกับเกมเลย ดูน่าเบื่อ ถ้าเราได้เจอแบบนี้ตลอดก็คือเราก็เล่นได้เรื่อยๆผมจะไม่เบื่อเลยนะ แต่นี่อะไรวะ ฆ่าบอสตัวที่3ใน swamp เสร็จ แล้วก็ไปขึ้นไอ้ภูเขาหิมะ ขึ้นภูเขาหิมะเสร็จ เอ้า ต้องกลับไปฟาร์มที่ swamp อีก ไม่งั้นสร้างของมาอัปเกรด ไม่ได้ คือแบบโคตรบังคับ